ลักษณะอากาศประเทศไทยของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากแผนที่อากาศวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิการ่องมรสุมพาดจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอ่าวเบงกอลเป็นแนวไปทางทิศตะวันออกผ่านภาคเหนือและตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมชายฝั่งของประเทศเวียดนามประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไปและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนภาคใต้มีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยและเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบ นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ นอตภาคอีสานมีเมฆมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยและแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า นอตและมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ นอตภาคกลางมีเมฆมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ นอตภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยและสามสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ นอต